มาพี่น้อง สองพระองค์เพิ่นมาแต่ไสเด้พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแต่ทง สะพรกับป่าเพิ่น พูนสะพรครับ
เกี่ยวข้าว
ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวบ่ เอเล่เอเล่
งามค่ะง่วงก็ง่วงอยู่
พูน
ควายป่าแล้วอยู่
พากัน ขึ้นมาแต่ทงนา พี่น้อง
มาเที่ยวแล้ว
โอ้พากันขึ้นเมื่อบ้านแล้วพัน
มาแต่พาสะพอนไปหาหน่อไม้นี่มึงดูนี่ลุง คิดว่าสิ
โอ้ไปหาหน่อไม้พร้อม
เก่งบ่ คิดว่าสิบ่เป็นละเด้ บ่
เพิ่นมาเยี่ยมเขาทงนาพี่น้อง
เป็นเนาะ
อ่า
บ้าเปล่าเนี่ย Oh no! Oh no!